วันนี้มาอยู่กับผมนูบ วันนี้เราจะเล่นแมปที่มีชื่อว่า Evolution Horror หรือลิสยองขวัญ ผมไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน แมปแบบนี้ ชอบปิดเสียงไม่ได้ต้องให้ปิดเสียงทั้งเกม ตามนั้น เนี่ยแล้วก็มีปุ่มเนี่ยสว่างขึ้นเยอะ แต่ไม่กดอ่ะมันไม่มีความน่ากลัว วันนี้โซโล่ไม่อยู่ โซโล่ไปทำธุระ เดี๋ยวผมขอรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง อ๋อจะกลับมาแล้วเดี๋ยวโซโล่กลับมาแล้วแป๊บหนึ่งนะครับ ไป โอเคครับโซโล่กลับมาแล้วครับ ไปกันเถอะ เมื่อกี้โอ้โหให้นูมาเปิดตัวให้แย่ ดีนะเขามารับภาระงานแทนผมช่วงแรก โอ้ เพื่อนอันนี้อย่างโอ เค เพื่อนโชคดีนะ <laughs> เนี่ยผมเห็นเขาแอบกันตรงนี้รอดอ่ะผมดูจากช่องหนึ่งมา ในผี โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว โดนแดกยังนะโดนแดกยัง โอเคเรียบร้อยโดนแดก เฟดดี้เฟดดี้แว่แบแบแบ จับไม่ได้อ่ะ <laughs> มีชิปล็อกไหม jump scare น่าสนใจแต่ไม่เอาอะ ตอนต่อไปขอจำๆขอดีๆด่านหนึ่งก็ปาไปประมาณ1 นาทีแล้วทุกคน อ๋อโกโกวาเราจะเล่นแบบมุมมองบุคคลที่หนึ่งกัน10 วิ10 วิ ข้างหลัง รอบนี้ต้องถึงรอบนี้ต้องถึง ว้าย ตายด้านหน้าโอ้โหไม่ก็เกิดใหม่เลย ไม่ต้องผ่านละไม่ต้องพงไม่ต้องผ่านละ เอ้าแต่ก็รอดอ่ะ เปิด โอ้ ไม่เข้า ไม่ต้องแจ้งเตือน ติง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  เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ เห็นเลยแล้วกัน ไอ้เดี๋ยว รีบคอยอยู่ไหนรีบคอยอยู่ไหน โอ้ตกใจลูกกระผี อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนไม่เป็นไร โอ้เกือบตาย ไม่มีอะไรหรอก เฮ้ย มีรถด้วย อะไร ไปดีกว่า อยู่ทำไม โอ้ เรืออยู่ทำไม ซอมบี้มันคนปีนรถไปเอ้ย มันปีนได้ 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 กลับเข้าลิฟต์ กลับเข้าลิฟต์ มันปีนได้ เฉยเลย เอาหลอด อุ้ยน่ากลัวจัง <laughs> รู้สึกคุ้นๆนะเดินอย่างเงี้ย เดินวันนี้เดินเข้าบ้านอะ รู้สึกว่าถ้าเข้าบ้านไปจะโดนคำสาปทำให้ออกไม่ได้ ถูกไหม เอ้า ออกได้เหมือนเดิม จึงไม่ช่วย กลับดีกว่า อยู่ทำไมให้ตาย เอา Slender Man เธอผมจะเลือกอะ เธอไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง จะเลือกอันที่ผมยังไม่เจอประมาณนั้น แท่งไฟ เรื่องแสง เอามาทำยัง บ่ได้ช่วยอะไรเลย ไปไป เออ SCP นี่หว่า เอ้ย เดี๋ยว ใครจะอยู่ก็อยู่ โอ้ย เดี๋ยว มันอยู่ไหนอะ แอบห้องนี้ดีกว่า อะไร SCP 390อะไร096ทีโพสทีโพส <laughs> โอ้โห SCP The Fat ครับ ไอ้วอยออร่านี่คืออะไร เดี๋ยวลองเดี๋ยวจะเล่นให้ถึงแล้วกัน พยายามจะเล่นให้ถึง ต่อกัน5 ครั้งแล้ว ด่านต่อไปคืออย่าง โอ้ โอ้ เฮ้ย มันคือที่ดูด โอ้ ดีแล้วไม่โดน สบายเลย อยู่ในลิฟต์จบเลย เฮ้ย มันลุ้น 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 ผมว่านะ วิ่ง ใช่ไหม ใช่จริงด้วย เมื่อก่อนผมเซียนเลยเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องพูดถึง เอ้า ผมตายอ๋อยัง มันซูมได้แค่นี้ไม่ชอบเลย มองไม่เห็น ผมมองไม่เห็นน่ะ มันจะถึงไหมเนี่ยโอ้ย ผมว่าต้องรีบวิ่งโอ้ไม่ถึงอีกแล้ว ไปวิ่งวิ่งวิ่งต่อไปวิ่งต่อไป เราไม่ท้อเราไม่ท้อเราไม่หยุดเราไม่วิ่งเฮ้ยเราต้องวิ่งดิ เออ โอ้โหไม่รอด ไอ้โซนิกโซนิก ทำไมคิดบล็อกมันใหญ่จังโอ้ยไม่ถึง เอ้าตายเลย ไม่ หกชนะต่อเนื่อง โน ไปหมดเลย เราเรื่องมาแล้วเราเรื่องมาแล้วเราเรื่องมาแล้ว ไม่เก็บดีกว่า ถ้าตัวผมมองไปทางไหนแล้วมันซ่าเอ้า ยังพูดไม่จบเลยอ่ะซื้อรองเท้ามา ได้รองเท้ามาใส่แล้วเออดีหน่อย แน่น่ะ คืออย่าง เพื่อนปลาทอดไป โอ้โห ผีมันกวนนะครับผีมันกวนเทิดหายนะ โอ้โหเอา สวัสดีครับนุกกลับมาอีกแล้วครับ ของหายด้วยไงดีจังเลย โซโล่หัวร้อนเยอะตอนนี้ ของหายส่งผมมาแทนเลย แต่เดี๋ยวนุกจะทำภารกิจต่อเองครับ ไปกัน โอ้ด่านเดิม โซโล่บอกว่าเจอด่านนี้แล้ว แมวข้ามข้ามข้าม เอ้า คืออย่างอะ มันเหมือนโดนวาร์ป วาร์ปทำไมอ๋ออยู่ในนรก อะไรเนี่ยตัวดำๆนะ โอ้บอกเห็นน่ากลัวเลย เฮ้ยมัน ไอ้โอ้ยพูดเสียงปกติดีกว่าไม่เอาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย กินเพื่อนไปแล้ว เอาแล้วมันเดินตรงลาวาได้ไงอ่ะ ไหนลองโยนโลโอน่าจะตาย เอาชนะแล้ว เงินคูณ2ทำให้เราได้เงินดีขึ้น เอ้า มาแล้ว ด่านเดิมโอ้ย ข้ามตัดไปเลย ไม่ต้องดูหรอก ขอเจอ SCP 173 เถอะ มันก็035ก็ได้035ตัวอะไรนะ เอามาสักตัวก็ได้ SCP อ่ะ โอ้ย แต่ตอนนั้นเราไม่ได้เล่นไง ปิดเปิดไฟ โอ้ย รอกันเองแล้วกัน มา เฮ้ย เพื่อนนะเพื่อน มาอย่างนี้เลยหรือ 300 เงินจุกจุก เฮ้ย ดำน้ำ โอ้ เอ้า อันนั้นคืออะไรอ่ะ อยู่ดีก็ผุดขึ้นไป โซโล่ยังหัวร้อนไม่หายเลย ยังไม่กลับมาเลย เสียของฟรี เดี๋ยวทำไม โอ้โห 173 ไอตัวนี้รอดยาก ไอตัวนี้รอดยาก มันจะหักคอใครก่อนเถิด ซื้อของมาผิดชิ้น เฮ้ย อ๋อ มันมีที่ปีนนี่หว่า บอเห็น แล้วนี่มันคืออะไรเนี่ย ของตกแต่งเหรอ โอเค ของตกแต่งจริงด้วย Healing Healing ไอ้นี่ ช่วยฮิวเวลาถือ เออ ดีเหมือนกัน เธอไม่ฮิวนะ เจอกันแน่จากผู้พัฒนา โอ้โกโกวาไอ้แก้ว โอ้ตายไปหนึ่งสวยไม่สวย โอเคถึงแล้ว จบสักที ผมดูเมื่อกี้นี้ผมเล่นต้องนานเพิ่งเอาชีวิตรอดมาได้14 ครั้งโอ้โห แล้วพรุ่งนี้อะ100,000โอ้โหเสะที่หนึ่งกับที่สองห่างคนละโยชน์อะ มาจะผีหรืออะไรก็มา เฮ้ยมันฮิวสู้ไม่ไหวมันฮิวสู้ไม่ไหว สู้มันตีไม่ไหวฮิวสู้ตีไม่ไหว เพื่อน อวกาศอวกาศ มาแล้วเข้าหลุมดำด้วย เอเลี่ยนเอเลี่ยน เฮ้ย เดี๋ยวรอดรอด รอดดีกว่าโซโล่อีก อย่าต้องใส่ต้องให้นูบมอกรายการบ่อยๆแหละ ตัวดวงชั้นดี ไม่ตามเลยว่ะ ดีสุดไม่ตาม เพื่อนอย่าไปตาม จำไม่คิด โอ้ยแม่งแนวเดิมเลย เรื่องอะไรนะ น่ากลัวมากครับ คอยมองบ่เห็น อยู่ไหน แค่นั้น ดีให้ตีเลยดีไหมโอ้โหง่ายไปไหม <laughs> ผมขออีกสักสองด่านอย่าไปละถ้าเจอด่านซ้ำก็ไปเลย ออบบี้ออบบี้ออบบี้ใช่ไหม โอ้โหผมไม่มีมันตายแกด่านเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยว ตกได้ไงเฮ้ย ตกเผื่อตกเผื่อตก ขอสลิงขอสลิง รอดแล้วรอดแล้วโอ้โห ได้เวลาซื้อของ อ๋อ มันคือโล่ โอ้โห นึกว่าอะไรที่ดีกว่านี้ <laughs> นึกว่าเป็นลูกหินซะอีก ดูดิ โอ้โห โอ้ ด่านใหม่ คุณครูบราวนี่บอก โอ้ อะไรวะ มันคือยาง เฮ้ย อย่าไปใกล้ อย่าไปใกล้ เอ้ย เอ้ย ตีไม่เข้า อะ เดี๋ยวไปละ รอตายก่อนไหม เสียดายเนี่ย เอ้ย อย่าตายก่อน อย่าตายก่อน อย่าไป โอ้ ด่านเดิม ตอนนี้ขอให้ผ่านแล้วกัน รอบเนี้ย ถ้าไม่ผ่านก็ไปละ ผ่านก็ไปแล้วเหมือนกัน รอบนี้มาถึง รอบนี้มาถึง เดี๋ยว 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 ทำไมมันมาฆ่าเรา เอามาดิ ทำก็ทำไม่ได้ เออ ดี ดีมาก ตายแล้ว คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เป็นลิฟต์ที่แบบเปิดเพลงเปิดอะไรไม่ได้เลยฮะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ แต่มันก็สนุกนะ พอหลอนอยู่ พอตกใจมั่ง ไปแล้ว